เปิดเผย 10 อันดับประเทศที่มีแมวมากที่สุดในโลก ซึ่งอันดับหนึ่งนั้นมีมากกว่า 70 ล้านตัวเลยทีเดียว ซึ่งดูแล้วมันจะเยอะพอๆกับประชากรไทยเลยนะเนี่ยสำหรับเรื่องของแมวนี้บางคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าแมวนั้นเป็นสัตว์ที่คิดจะครองโลก ซึ่งมันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ไม่มีใครรู้ แต่ว่าถ้าคุณได้ทราบถึงจำนวนประชากรแมวของแต่ละประเทศ ที่จะบอกในคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คุณจะต้องทึ่งสุดๆอย่างแน่นอน เพราะแต่ละประเทศนั้น แมวเยอะจนไม่น่าเชื่อเลย และตอนนี้มาเริ่มจากอันดับ 10 กันก่อนเลยดีกว่า อันดับ 10 ประเทศญี่ปุ่น มีประชากรแมวจำนวน 7.25 ล้านตัว บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นเขามีความสัมพันธ์กับแมวมาอย่างยาวนานแสนนานมาก ซึ่งมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแมวไม่ว่าจะเป็นเกาะแมว หรือแม้แต่ศาลเจ้าแมวก็ยังมี และคนญี่ปุ่นก็ชื่นชอบการเลี้ยงแมวเหมือนกัน ดังนั้นจึงทำให้คุณอาจจะได้พบเห็นธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับแมว ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดขนแมว ร้านอาหารสำหรับแมว หรือแม้แต่คาเฟ่แมวก็มีให้เห็นได้ทั่วไปนะครับ อันดับ 9 ประเทศยูเครนมีประชากรแมวจำนวน 7.5 ล้านตัว ซึ่งคนในประเทศยูเครนนี้ก็นิยมการเลี้ยงแมวเป็นชีวิตจิตใจเช่นเดียวกัน แต่ว่านอกจากแมวที่มีคนเลี้ยงไว้นั้นแล้ว ก็ยังมีแมวอีกมากมายที่ไม่มีเจ้าของ และจะต้องใช้ชีวิตตามข้างถนนอีกด้วย ซึ่งถ้าให้พูดถึงกฎหมายในการเลี้ยงดูและคุ้มครองสัตว์ของประเทศยูเครนนั้นก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับ จึงทำให้องค์กรนานาชาติต่างๆ ก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีสัตว์เลี้ยงอย่างหมาและแมวที่ถูกทิ้งเป็นจำนวนมาก นี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าความละหลวมทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เป็นไปได้นะครับ อันดับ 8 ประเทศเยอรมัน มีประชากรแมวจำนวน 7.75 ล้านตัว โดยสาเหตุที่ทำให้ประเทศเยอรมัน มีแมวเยอะมากๆก็คือ แมวจรจัดนั่นเอง ซึ่งมีมากกว่าล้านตัวเลยทีเดียว และสาเหตุที่ทำให้แมวจรจัดมีมากมายก็เป็นเพราะว่าแมวพวกนี้ไม่ได้มีการทำหมัน จึงทำให้มันออกลูกออกหลานมามากมายในแต่ละปี จนกระทั่งในปี 2014 ที่ผ่านมานั้น รัฐบาลเยอรมันจำเป็นต้องจ่ายเงินกว่า 500,000 ยูโร หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 19 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ เพื่อใช้ในการดูแลรักษาแปลงดอกไม้และต้นไม้ที่ได้รับความเสียหายจากแมวจรจัดเหล่านี้ อันดับ 7 สหราชอาณาจักรมีประชากรแมวจำนวน 7.75 ล้านตัว ถ้าจะให้พูดถึงกฎหมายคุ้มครองสัตว์ของสหราชอาณาจักร ถือว่าเป็นกฎหมายที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีแมวจรจัดอยู่จำนวนมากเหมือนกัน และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้มีค่าใช้จ่ายภายในศูนย์พักพิงสัตว์เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง โดยตัวเลขนี้ก็คือเพิ่มจากเดิมจำนวน 3.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าให้คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 104 ล้านบาท กลายมาเป็น 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 135 ล้านบาทเลยทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่เงินน้อยๆเลย ซึ่งถ้าหากมีแมวจรจัดจำนวนมากนั้น ทางศูนย์พักพิงสัตว์จำเป็นต้องเร่งมือทำหมันเพื่อป้องกันไม่ให้มีแมวจรจัดเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง อันดับ 6 ประเทศอิตาลี มีประชากรแมวจำนวน 9.5 ล้านตัว โดยประเทศอิตาลีนี้ถือว่าเป็นประเทศที่รักแมวมาก เพราะไม่ว่าจะเป็นแมวที่มีเจ้าของหรือว่าแมวจรจัดก็ตาม ก็สามารถเดินไปมาตามท้องถนนหรือตามที่ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย และยิ่งไปกว่านั้นก็คือประเทศอิตาลีไม่มีการฆ่าแมว เพื่อลดจำนวนประชากรแมวจรจัดนะครับและยังมีศูนย์พักพิงสำหรับแมวอีกมากมาย และนอกจากนี้แล้ว ตามพื้นที่ต่างๆ ก็ยังมีการจัดตั้งกลุ่มการดูแลแมวจรจัด และมีการให้อาหารพร้อมกับดูแลแมวจรจัดตามที่ต่างๆ อีกด้วย อันดับ 5 ประเทศฝรั่งเศส มีประชากรแมวจำนวน 9.5 ล้านตัว ถ้าให้พูดถึงเรื่องของการเลี้ยงแมวในประเทศฝรั่งเศสนั้นมีหลากหลายจุดประสงค์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงแมวไว้เพื่อเป็นเพื่อน เลี้ยงเพื่อเป็นแฟชั่น หรือแม้กระทั่งการเลี้ยงแมวเพื่อเข้าสังคมก็ตาม ซึ่งทางประเทศฝรั่งเศสนั้นจะมีการเข้มงวดมากกับการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งจะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงจะต้องมีการลงทะเบียน และต้องมีสัญลักษณ์ประจำตัว ซึ่งอาจจะเป็นรอยสัก หรือไม่ก็เป็นไมโครชิป ซึ่งมีข้อมูลของแมวและเจ้าของแมวด้วยแต่ยังไงก็ตามถึงแม้ว่าจะมีการเข้มงวดในเรื่องนี้มาก แต่ก็ยังมีแมวจรจัดเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆอยู่ดีอันดับ 4 ประเทศบราซิล มีประชากรแมวจำนวน 12.5 ล้านตัว จริงอยู่ที่ประเทศบราซิลนั้นจะมีแมวอยู่เยอะมากๆ แต่ยังไงก็ตาม ก็ยังไม่เคยมีการบันทึกเป็นสถิติกันอย่างจริงจัง แต่ก็ได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าในระหว่างปี 2007 ถึง 2012 นั้น ได้มีแมวเพิ่มมากขึ้นถึง 37.6% เลยทีเดียวจึงส่งผลให้อาหารแมวมีมูลค่าการซื้อขายมากถึง 869 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าให้คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2.9 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างผลกำไรให้กับบริษัทผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงได้อย่างมากมาย อันดับ 3 ประเทศรัสเซีย มีประชากรแมวจำนวน 12.75 ล้านตัวสำหรับประเทศรัสเซียนั้น เฉลี่ยแล้วบ้านหนึ่งหลังจะมีการเลี้ยงแมวไว้อย่างน้อย1ตัวหรือมากกว่านั้น ซึ่งส่วนมากแล้วจะเป็นแมวจรจัดที่มีคนรับมาเลี้ยง และจำนวนแมวจรจัดนั้น ประเทศรัสเซียถือว่ามีมากพอๆกับประเทศอื่นเช่นเดียวกัน ซึ่งจะสามารถพบเห็นแมวจรจัดได้ทั่วไปตามข้างถนน อันดับ 2 ประเทศจีน มีประชากรแมวจำนวน 53 ล้านตัว ซึ่งประเทศจีนนั้นเป็นประเทศที่มีแมวเยอะเอามากๆ ไม่ว่าจะเป็นแมวจรจัดหรือว่าแมวบ้านก็ตาม แต่ว่าถ้าหากให้เปรียบเทียบกันแล้วจำนวนแมวจรจัดจะมีมากกว่าแมวบ้านอยู่เหมือนกัน และก็มีแนวโน้มที่จะมีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดภายในเมือง เรื่องโรคติดต่อที่เกิดจากแมว และเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยประเทศจีนนั้นได้มีการกำจัดแมวจรจัดไปเป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะมีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่จีนเป็นเจ้าภาพในปี 2008 อีกด้วย ส่วนสาเหตุที่ทำให้ประเทศจีนมีแมวจรจัดมากขึ้นนั้น ก็เป็นเพราะว่าแมวพวกนี้ถูกเจ้าของทิ้ง ซึ่งส่วนมากแล้วเกิดจากการโยกย้ายที่อยู่และกลัวโรคติดต่อที่เกิดจากแมวนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามในประเทศจีนก็ยังมีองค์กรที่คอยดูแลแมวจรจัดอยู่เช่นเดียวกัน อันดับหนึ่งประเทศสหรัฐอเมริกา มีประชากรแมวจำนวน 76.5 ล้านตัวเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น สัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือแมว ซึ่งชาวอเมริกันจะเลี้ยงแมวไว้ที่บ้านโดยคิดเป็นจำนวน1 ใน 3 ของจำนวนครัวเรือนเลยก็ว่าได้ และเมื่อเราเฉลี่ยออกมาแล้ว แต่ละบ้านจะมีแมวจำนวน 2.2 ตัวเลยทีเดียว แต่ว่าโดยส่วนมากนั้นแมวจะได้รับมาจากญาติและก็เพื่อนอีกทีหนึ่งและ 34%เป็นแมวเร่ร่อนที่ได้รับมาจากศูนย์พักพิง และอีก 3%จะเป็นลูกแมวที่เลี้ยงไว้ในบ้านนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับประเทศที่มีแมวเยอะที่สุดในโลก ถ้าคุณได้สาระดีๆ จากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมขอให้คุณกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผม และขอให้คุณติดตามและกดกระดิ่งช่อง YouTube นี้ไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ที่มีทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย และคุณก็สามารถชมคลิปอื่นๆ จากช่อง YouTube ของเราได้ โดยเลือกชมได้ตามต้องการเลยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ